เราจะต้องตัดเฉาก๊วยตัดอย่างนี้ไหมตัดขนมปังหน่อยได้ไหมลูก
จะกินน้ำแดงทั้งทีมีเงิน
ตัดขนมปังนะ มันจะได้อยู่ในงบยี่สิบ
เอาไหมตัดขนมปังออกหนึ่งช้อน เหลือสองช้อนพอไหม พอนะ
มันก็ต้องพอแล้วครับบอก มันก็ต้องพอแล้วค่ะ
ตังค์มีเท่านี้ทุบกระปุกมาเลย
มันก็ต้องพอแหละ
ขนมปังสองช้อน
เปิดแล้วเปิดให้สุดมันจะมันจะสปอตมันจะตัดขึ้น
สองสองหก
นี่เท่าแก่ค่ะ เท่าแก่เก็บตังค์ค่ะ
หกหกบวกสี่เป็นสิบ
อันนี้พนักงานเสิร์ฟค่ะ
สิบเป็นสิบเก้า
อันนี้คือลูกค้านะคะ
เท่าแก่เท่าแก่คิดผิดด้วยเนี่ย
เดี๋ยวช่วยถ่ายคลิป
เท่าแก่คิดผิดด้วย
คนนี้ด้วยนะคะ
ขอดูค่ะ
เท่าแก่คิดผิด
ขออนุญาตเลยนะคะ
น้ำเชื่อมสองน้ำแดงหนึ่งค่ะ
หกหนึ่งหกหกสองสิบสอง
นี่เขาเขาคุยกับคนขายแล้วคุยกับคนขายแล้วคนขายเขาบอกลดพิเศษให้เขาแถมให้นี่ไงน้ำอะไร
เปล่าค่ะ
สิบสอง
พอดี
ยี่สิบพอดีค่ะ
ที่วันดีอะไรยี่สิบวะ
พอดีค่ะ
พอดี พอดี
หนูจะรีวิวการใส่เครื่องของครูบัตรค่ะ
ขอพิเศษน้ำแข็งได้ไหม
อะไรสองอ่ะ
เนี่ยลูกขนมปังให้นะลูก บาท ชิ้นละบาท
เอาไม่ใช่ช้อนนี้ตักเหรอนี่เอาช้อนนี้เปลี่ยนช้อนได้ไหมฮะ
เอาไว้แต่อัน
เอาเหรอ
โอ้หรือยังไม่รู้นะ
แต่กี่ช้อนก็ให้ลงไว้กี่ช้อนลงไว้สามเปล่าใส่ไว้สามช้อนนะสองเหรออ่าแล้วทำไมไอ้ทำไมเยอะจัง
เออ
อะไร
แม่
สั่งหรือยังคะ เดี๋ยวพี่จะได้ทานมั่งคุณครูสั่งหรือยังคะ
ครับ
ไม่มีบินค่ะ หนูไม่มีบิน
ผู้จ่ายนะครับก็รออยู่ครับ
ไม่มีบินค่ะนะ
นี่นะเออ
เออคุณครูงบเท่าไหร่คะ
หน้าตัก
ขอสามสิบได้ไหมคะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่เต็มเลย
ได้ได้คุณครูสามสิบ
อ้าวเหรอแล้วก็ไม่ได้อะไรกูครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครูเพิ่มได้
เอาให้โต๊ะหนึ่ง
ครูเพิ่มไปสิบบาทได้ขนมปังอีก
น้ำแดง แดงสาม
ของครูบัตร
น้ำแดงน้ำแดง
ของครูบัตรนี่ตอนนี้เขา up version เป็นของครูสามสิบแล้วนะ
ตายแล้วเขาเพิ่มแล้วเขาเขาเพิ่มแล้วเขาเพิ่มครูสามสิบแล้ว
ครูบัตรเพิ่มแล้ว
ที่เหลือใส่น้ำน้ำหวานไปเลยลูก
โอ้ยดี
โอ้ยรักครูมากเลย
เขารู้กันเขารู้กันอยู่เขารู้กันอยู่พิเศษอันนี้นี่นี่ไหมโอ้โห
อ่าดู
เบาหวาน
น้ำแดง
อะไรวะครูบาครูบาเป็นอะไรนะคะ
เบาหวาน
แดงอย่างเดียวไม่มีนม
โต๊ะเบาลูกโต๊ะได้
ต้องดูด้วยต้องดูด้วยของใครตอนอ่าเอง
อ่าไม่มีนมนะ
เองผ่านแล้วอย่างเงี้ยผ่านแล้ว
นี่อันนี้ช้อนค่ะครูบารีวิวหน่อยค่ะยี่สิบบาท
ครับครับขอบคุณครับครับเรียม
ยี่สิบบาท
อ
หวานหวานไหืมคะ
มอร่อย